大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมาร้องเพลงพยัญชนะพินอิน และมานำเสนอพยัญชนะพินอิน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เสียงพยัญชนะพินอินมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เสียงค่ะ มาออกเสียงตามกันเลยนะคะ ออกเสียงที่ริมฝีปาก ปัว พัว มัว ฟัว ปัว
พัว มัว ฟัว
เอ่อออกเสียงที่ลำคอ ลำคอจะต้องสั่นก็คือ เกอ เคอ เฮอ ออกเสียงตามค่ะ
เกอ เคอ เฮอ
ออกเสียงที่ปลายลิ้นแตะเพดานแข็ง เตอ เธอ เนอ เลอ ออกเสียงตามนะคะ
เตอ เธอ เนอ เลอ
ต่อมาออกเสียงที่หน้าลิ้นและหน้าฟันค่ะ จี ชี ซี ออกเสียงตามค่ะ
จี ชี ซี
ต่อมานะคะ ออกเสียงที่ปลายลิ้นค่ะ จือ ชือ ซือ ออกเสียงตามนะคะ
จือ ชือ ซือ
ต่อมาค่ะ ออกเสียงม้วนลิ้นค่ะ จือ ชือ ซือ ยือ ออกเสียงตามค่ะ
จือ ชือ ซือ ยือ
ต่อมาค่ะ เป็นกึ่งพยัญชนะกึ่งสระมีทั้งหมดสองเสียงค่ะ ก็คือ อี อู ออกเสียงตามนะคะ
อี อู
ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงพยัญชนะพินอินกันเลยค่ะ
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เรียนทิ้งกัน ทำไมตาต้องหวานทุกทีที่เรียนทิ้งกัน ทำไมเธอต้องซึ้งทุกครั้งที่ครูสอนจีบโอ้ยจะฟิน อยู่แล้ว พยัญชนะพินอินทำให้เธออ่านออกรู้ไหมเธอว่ามีกี่ตัว ปัวปัวมัวปัว มันออกเสียงที่ริมฝีปาก เกิดเธอเธอ ลำคอจะต้องสั่นเจอเธอเลอบายลิ้นแต่เพดานแข็ง ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เรียนทิ้งกัน ทำไมตาต้องหวานทุกทีที่เรียนจีนนั้น ทำไมเธอต้องซึ้งทุกครั้งที่ครูสอนจีนโอ้ยจะฟิน อยู่แล้ว พยัญชนะพินอินทำให้เธออ่านออกรู้ไหมเธอว่ามีกี่ตัว ทีชีซีอี ออกเสียงหน้าลิ้นและหน้าฟันก่อน จือชื่อซื้อ ปลายลิ้นหน้าคอวอนจือชื่อซื้อยือม้วนลิ้นโอโอ ยี่สิบเอ็ดตัว เอาไงกันดีล่ะกับอีอูมันคืออะไรกันล่ะทีนี้ กึ่งพยัญชนะกึ่งสระ บ๊ายบาย